สำหรับวันนี้นะคะมาติดตามเรื่องของภารกิจประธานองคมนตรีลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี เปิดโครงการเมาลิดอักบันซูซันนูซันตาราต้อนรับฮิจเราะห์ศักราชและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เมื่อวานนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเมาลิดอักบันนูซันตาราต้อนรับฮิจเราะห์ศักราชและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนางพาติเมาะสติสดิยามูผู้ราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยเลขาธิการสอบต.นายกสมาคมสถาบันศึกษาปนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่จำนวนมากเข้าร่วมในพิธีณบริเวณที่ตั้งโครงการจัดตั้งสำนักงานสมาคมสถาบันปนจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านหัวนาหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งคล้าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างอบอุ่นและเปี่ยมด้วยศรัทธามีการบรรยายพิเศษเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดโดยผู้แทนจากตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีกล่าวพบปะผู้ร่วมกิจกรรมโดยเลขาธิการสอบต.กงสุลมาเลเซียประจำจังหวัดสงขลานอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมอาทิการอ่านบทสรรเสริญศาสดาการบรรยายธรรมและนิทรรศการเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันปนในการพัฒนาสังคมชายแดนใต้ทั้งห้าจังหวัดชายแดนใต้คือปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาและสตูลอีกด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองมะกอกใต้พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์ที่วัดวิหารสูงตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงโดยมีนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายอุดมจิตวงศ์โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนให้การต้อนรับซึ่งโครงการดังกล่าวถือว่าเป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งด้วยพื้นที่ริมคลองในช่วงฤดูฝนจะเกิดภาวะน้ำป่าไหลหลากเข้าในพื้นที่และมีกระแสน้ำที่แรงทำให้เกิดการกัดเซาะตลิ่งทำให้ทรัพย์สินของทางราชการด้านสาธารณูปโภครวมทั้งของประชาชนได้รับความเสียหายทุกปีโอกาสนี้องคมนตรีพร้อมคณะและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาลงลำคลองมะกอกใต้อาทิปลาตะเพียนและปลายี่สกจำนวน สามหมื่น ตัวและกุ้งก้ามกรามจำนวน หนึ่งแสน ตัวเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์สัตว์น้ำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำธรรมชาติ
จากนั้นองคมนตรีพร้อมคณะได้เข้าสักการะรูปเหมือนอาจารย์เปรมติสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดวิหารสูงและสักการะพระปรางวัดวิหารสูงพร้อมกับเดินทางไปยังวัดเขาวัดอ้ออำเภอควนขนุนเข้าสักการะรูปเหมือนอาจารย์ทองเท่าอดีตเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดเขาอ้อพร้อมพบปะประชาชนที่มาให้การต้อนรับค่ะ